สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยกะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ประจำเฮือน นี่ค่ะ อุปกรณ์ประจำเฮือน มา มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ กาแฟดำฮ้อนๆจ้ะฮ้อนๆต้มพึ่งต้มพึ่งสุกสุกเมื่อกี้นี่ค่ะต้มแล้วเมื่อกี้นี่ มานี่ค่ะ กาแฟดำค่ะมาค่ะมากินนั่นกาแฟดำกับเอ้ยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อบัดนี้เอ้ยน่ะพาฮ้องเด้อค่ะ ผู้ละนะออกกำลังกายอันกล่องเสียงก็เอ้ย Tuta ก็มาเด้อจ้ะเด้อผู้ละบ่อันนั้นก็มาเบิ่งเอ้ยฮ้องเฮอเบิ่งค่ะเฮอฟัง มาค่ะมาดื่มกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan นะจ้าหรือว่าภาษาย้อบ้านเอ้ยค่ะเพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อ เฮ้ยจะแม่นมีแหงค่ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะบัดนี้เอ้ยก็น่ะพาหูบกาแฟบ่ค่ะหูบกาแฟดำนำเอ้ยเนาะ โอ้ยมีแฮงมีแฮงค่ะหอมกลิ่นอโรมาต โอ้ยชื่นใจเนาะค่ะเนาะ มาบัดนี้ก็ค่อยๆจิบไปกับเอ้ยค่ะจิบมันจิบกาแฟดำไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มีแฮงค่ะชื่นใจ เช้ามาเนาะค่ะเนาะตื่นเช้าๆก็ได้เห็นนั้น ได้คุยกันเนาะค่ะเนาะได้อันทักทายกันแม่ค่ะได้สวัสดีกันแม่นบ่ สวัสดีกันก็อันเหน็บดอกไม้ให้เบิ่งพร้อมนี่ค่ะก็ตามประสาเอ่ยนี่บ่ค่ะ มื้อละดอกสองดอกเนาะค่ะเนาะแล้วแต่แล้วแต่อันอัธยาศัย อ้าเบิ่งอันอากาศเฮือนเอื้อยก่อน มืดตึ๊บค่ะ บ่มีหมอกแต่ว่าเป็นอากาศมืดครึ้ม ข้างนอกเด้อค่ะเด้อนำเฮือนนี่ก็เปิดไฟก็ทุกโลดเลยเหรอว่านี่มืด มันนั่นมันบ่ติหรอกค่ะเนาะมันยังเป็นหน้าหนาวอยู่มื้อนี้ก็ได้ก็บ่ติ ลางมื้อก็พันแดดออกเนาะค่ะเนาะ โทษจ้ะลางมื้อก็พัน ลม มึงไม่กินแล้วมาเอี้ยมเนี่ย ลมพัด มื้อนี้พันบ่ค่อยมีลมปานเลยแต่ว่าอันบ่มีแดด อันท้องฟ้าก็เป็นสีเทาๆนะคะเมฆก็เต็มหนึ่งเลย ก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะธรรมชาติอากาศแม่นบ่ ขนาดเปิดไฟหมดทุกดวงก็ยังมืดเลยค่ะบางเทื่อบางเทื่อก็ได้อัน สำหรับเอื้อยก็ได้ คุยเรื่องอากาศให้ฟังเนาะค่ะเนาะอากาศอัน แต่ว่าพันสิบ่หนาวปานใดดอกค่ะทางเฮือนเอื้อยเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันก็อากาศมันก็เริ่มขึ้นคุมื้อสินี่ค่ะเพราะว่าอุณหภูมิก็เริ่มหนาขึ้นทุกมื้อคุมื้อก็ แต่ก็ยังว่าเย็นอยู่ค่ะถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อหน้าผ้าหนาๆเด้อค่ะคำซั้นก็เป็นอากาศเย็นก็บ่คักเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ ย้านเป็นปอดบวมเนาะค่ะเนาะลางเทื่อบ่สบายก็บ่คักแม่นบ่ ก็ต้องดูแลตัวเอง พ้อกันกับเอื้อยก็คุเช้าก็พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะกินกาแฟพาฮ้องค่ะ อันเว้าภาษาญ้อให้ฟังเด้อจ้ะเด้ออันนี้ภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ อันผู้เหลืออันขี้ฮอดบ้านมาอยู่อันทางไกลอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่อันไกลบ้านก็คำอยากฟังภาษาญ้อก็กดมาหาเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ เว้าญ้อค่ะภาษาบ้าน เว้าญ้อพากินกาแฟเนาะค่ะพาฮ้อง พาคุยกันว่ามื้อนี้อากาศเป็นซิเหลอทางเฮือนเอื้อยนี่ แม่นบ่ ยิ้มเพื่อนำค่ะ อันผู้เหลือยังบ่ได้มีอันยิ้มเพื่อก็มาเบิ่งเอื้อยเอื้อยก็ยิ้มเพื่อแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> พาออกกำลังกายฮ้องกะ หลอดลมค่ะหลอดเสียงกล่องเสียงพี่พี่ ลงไปฮอดลำไส้พุ่นเนี่ยค่ะฮอดท้อง ก็เฮอบรรยากาศอีกแบบนึงค่ะลองไปเอ็ดเบิ่งเด้อถ้าบ่เหลือบ่เชื่อเอ่ยก็ได้ ก็สิมีอัน สำหรับเอยเด้อค่ะเด้อถ้าเอยเว้าผิดก็ขอโทษถ้าว่าอันอันอันเพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วโอ้เราเว้าไปอันบ่ค่ะแต่ว่าสำหรับเอย Tutaphafan สิมีความสุขค่ะได้ฮ้องแล้วมันคือการเปล่งเสียงเปล่งเสียงแล้วนี่คล้ายๆมีพลังงานบวกมันเข้ามาเลยทุกเช้าเนาะค่ะถ้าเอยบ่ทำแล้วเอยสิรู้สึกว่ามันขาดหรือไปสักอย่างมื้อหั้นเอยต้องได้ทำค่ะเพราะว่ามันเป็นอันมันเป็นชีวิตประจำวันของเอยเสียแล้วแม่นบ่ถ้าเอยบ่ฮ้องเอยก็รู้สึกว่าเอ้ามันอึดอัดเด้อค่ะถ้าว่าบ่ฮ้องนั่งกินกาแฟแล้วคุยกันแล้วมาเด้อจ้าเด้อมาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan มาเอ้ยนภาฮ้องออกกำลังกายกล่องเสียงเด้อสินี่แม่นบ่เอยเว้าสินี้แม่นบ่ค่ะแล้วเอยก็ฮ้องก็ฮ้องทั้งที่ว่าอันระยะมันก็บ่ได้หึงค่ะบ่ได้บ่ได้บ่ได้นานก็เฮอความรู้สึกว่ามันสดชื่นเด้อค่ะนำร่างกายมันมี power มันเฮอความอันนำสมองเวลาฮ้องมันสิเปิดความคิดของเอยค่ะมันสิมันสิคือมันสิมันโล่งๆสิค่ะมันสิโล่งแล้วมันสิสบายโล่งแล้วก็ลมหายใจเนาะค่ะที่เราอันหายใจเข้าหายใจออกเนาะค่ะเนาะอันท้องก็เส้นแต่ละมันก็กึ๋งแม่นบ่ถ้าเราออกกำลังกายก็ได้ก็มีความสุขค่ะเอยสำหรับเอยเด้อมีความสุขก็เลยเล่าให้ฟังก็เลยมาเป็นที่มาว่าเอ้ยนภาฮ้องเด้อจ้ะเด้อสิค่ะเพราะว่ามันก็เอยว่ามันก็เป็นสำหรับเอยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเอยค่ะเพราะว่าเราก็ได้ออกกำลังกายในตัวเนาะค่ะเนาะได้อันขยับขยายเส้นเอ็นเราเนาะค่ะเนาะถ้าเราบ่อันนั้นเลยมันก็อยู่เท่าเก่าแม่นบ่อันนี้ก็พาฮ้องแล้วก็พามาหูบกาแฟดำค่ะแล้วก็พามาจิบกาแฟแล้วก็คุยกันแบบม่วนๆสไตล์เอ้ย Tutaphafan ได้จ้าอันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามเบิ่งเอยก็ขอบคุณหลายๆค่ะก็มีแต่ความรักเธอค่ะความรักนี่ให้ตลอดเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะมาเอาบัดนี้ก็เอยก็จะเอยก็สินไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีเด้อจ้า